แรกรักตอนที่4มิลินเป็นคนรักเพื่อน ถ้าไม่นับว่าทิ้งน็อตไว้กับธเนศ ก็ถือว่ารักเพื่อนสุดๆ เมื่อฉัตรมีปัญหา กับคนใกล้ชิดของณนนท์ มิลินก็ไม่ยอม แถมไล่ฉัตร ที่เป็น ลูกน้องของณนนท์ออกไปด้วย ด้วยความที่ไม่รู้ ต่อให้ถึงรู้มิลินก็จะไล่ ทำให้ฉัตรเล็กสะใจมาก สุดยอดเลยหมอนั่นไม่กล้ากับนายเลยสักนิด มันแน่อยู่แล้วณนนท์ยังไงก็ต้องเข้าข้างฉัน แน่ใจเหรอว่าเขาจะเข้าข้างพวกเรา แน่ใจสิ ต่อไปนี้ บ้านนี้จะเป็นของพวกเรา ก็เช่ามาแล้วนี่ เช่ามาจากณนนท์ เขาเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม ฉัตรที่ถูกไล่ออกมา ก็รีบมาบอกณนนท์ ว่ามิลินทำเกินไป เขาแค่ หยอกเพื่อนมิลินเล่นเท่านั้น แม้ณนนท์ดูเหมือนจะไม่เข้าข้างใคร แต่กลับให้เขา ยอม พอมิลินได้เช่าบ้านหลังนั้นแล้ว ไม่มีคนดูแลจะดีหรอครับ ทำไมถึงจะไม่ดีล่ะ คือ คุณมิลิน เป็นคนแปลก แล้วที่เข้าหาคุณณนนท์อาจหวังผลประโยชน์ก็ได้นะครับ บางทีเขาอาจรู้แล้วด้วย รู้แล้ว ถึงรู้แล้วจะยังไงถ้าเขาอยากได้อะไร ถ้าฉันจะให้ ฉันก็ให้ แกทำตามคำสั่งฉันก็พอ ครับ คุณณนนท์ ฉัตรที่ไม่คิดยอมแพ้ จากที่ชอบ ก็เปลี่ยนมาเป็นเกียรติ และเกียรติมิลินเพิ่มมาอีกคน ทางมิลินที่รู้ว่าตัวเองมีศัตรูรอบด้านรวมถึง คนที่เพิ่งจะไล่ออกจากบ้านไป เขาฟังคำเตือนจากพี่เขย ให้หนีไปให้ไกลและระวังตัวให้ดี เพราะพ่อกับแม่ รับเงินเขามาแล้ว ยังไงก็จะหามิลินจนเจอ มิลินลังเลก่อนหน้านี้ที่จะรับสายของมนัส แต่เขาเป็นคนเดียว ที่ไม่น่าจะมีผลประโยชน์กับเรื่องนี้ และเป็นคนดี ขอบคุณมากครับพี่เขย ตอนนี้ พี่คงช่วยได้เท่านี้ ต่อไปพี่คงช่วยไม่ได้แล้ว ทำไมล่ะครับ พี่จะหย่ากับมุกดา ที่พี่ทนอยู่ ก็เพราะ พี่รู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว กลัวว่าเขาจะทำร้ายมิลิน แต่ไม่คิดว่าเขาจะลงมือจริงๆขอบคุณมากครับ คำพูดสุดท้ายที่มิลินพูดกับพี่เขยก่อนที่จะวางสายไป มิลินถึงกับนั่งซึม มิลิน ไม่เป็นไรนะ ยังมีฉัน แม้แต่พี่เขยยังทนการกระทำของพวกเขาไม่ไหวเลย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก เมื่อพวกเขาไม่รักฉัน ไม่รักพวกเขา แบบนี้ดีแล้ว ถ้างั้น ฉันไปเตรียมอาหารก่อนนะ แต่ว่าไอ้น็อตล่ะ ไอ้น็อตมันอยู่ดูร้านน่ะ ได้ร้านแล้วเหรอ ใช่ ได้ร้านแล้ว อีก 2-3 วัน เราก็เปิดร้านกันได้เลย เย้ ดีจัง สุดยอดไปเลย แต่ความดีความชอบครั้งนี้ ต้องยกให้กับไอ้น็อต ถ้าไม่ใช่มัน ทุกอย่างคงไม่ง่ายขนาดนี้ ไอ้น็อตเนี่ยนะ งั้นนายไปทำกับข้าวได้ละ ส่วนฉันจะขึ้นไปอาบน้ำ ในระหว่างที่มิลินอาบน้ำก็ไม่รู้ว่าณนนท์กลับมา พอมาถึงก็เปิดประตูเข้าไปในห้อง มิลินที่ได้ยินเสียงเปิดประตูพอหันมาก็ตกใจเมื่อเห็นณนนท์ยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำและยืนมองเขาอาบน้ำอยู่ มิลินที่ร้องด้วยความตกใจ รีบไล่เขาออกไป แทนที่อีกฝ่ายจะเดินออกไป แต่กลับเดินเข้ามา พร้อมกับกอดมิลิน ที่กำลังยืนเปลือยอยู่ มิลินถึงกับหน้าแดง ปล่อยนะทำอะไรบ้าๆเนี่ย เกิดใครมาเห็นเขาจะทำยังไง แล้วทำไมไม่ล็อกห้อง ฉันไม่คิดนี่ ว่านายจะกลับมาตอนนี้ อ่อย อ่อยกันชัดๆ ไม่ได้อ่อย ไม่ได้อ่อยแล้วยังไง แก้ผ้าตรงหน้า บอกว่าไม่ได้อ่อย ก็ไม่ได้อ่อยจริงๆนี่ นายออกไปก่อนได้ไหม ฉันยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย งั้นเรามาอาบน้ำด้วยกัน อาบน้ำอะไรเสียตัวชัดๆ เสียตัวให้เขาในขนาดอาบน้ำ แม้จะฟินสุดๆ แต่มิลินก็ว่ามันประหลาด เขาทำได้ทุกที่ โดยไม่เลือกเวลา หลังจากทั้งคู่ทำภารกิจเสร็จก็ลงมาด้านล่าง เห็นน็อตกับฉัตรกำลังทานอาหาร เพราะมันเลยเวลาทานอาหารมามากแล้ว ทั้งคู่เลยตัดสินใจไม่รอ แม้มิลินจะรู้สึกอายๆอยู่บ้าง แต่ก็ตัดสินใจนั่งลงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และแกล้งถามน็อตเรื่องธเนศว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มในเรื่องอาหารณนนท์ที่นั่งฟังเงียบๆ ได้แต่เงี่ยหูฟังต้องสนิทกันแค่ไหน ถึงได้เรียกชื่อกันนห้วนทำไมมิลินถึงได้สนิทกับเขา รวมถึงเพื่อนๆของมิลินด้วย ก็ไม่มีอะไร เขาแค่ให้ฉันทำอาหาร เหมือนรู้สึกหลอกใช้ยังไงไม่รู้ เหนื่อยชะมัด เอาน่า ก็แค่วันนี้แหละ อีก2-3 วัน ต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหน มันก็เป็นเงินของเราแล้ว ก็เพราะฉันคิดแบบนั้นนั่นแหละ ฉันถึงได้ยอมเขา แต่จะว่าไป เขาที่ทำอาหารไม่เป็น แต่ก็อยากเปิดร้าน คนรวยก็แบบนี้แหละ มิลินพูดพร้อมกับเหลือบมองไปที่ณนนท์ มองฉันทำไม ฉันไม่ได้รวย ฉันก็นึกอยู่แล้ว ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ ฉันอิ่มแล้วณนนท์พูดพร้อมกับลุกขึ้น เดินออกไปทันที น็อตและฉัตรถึงกับมองตาม แล้วหันกลับมามองนินิน แกแน่ใจเหรอมิลินว่าเขาไม่ได้รวย แน่ใจสิ แต่รถนั่น รถที่จอดรอเขาอยู่ แถมยังมีคนขับ อ๋อ คงเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ หมอนี่เงินกินข้าวยังไม่มีเลย เย่พูด ไม่งั้นเจ้าบ้านหลังนี้มาปล่อยเช่าทำไม คงเป็นบ้านเจ้านายนั่นแหละ มิลิน แกนี่โชคดีกันไปแล้ว ถึงเขาจะไม่รวย แต่ก็ยังอุตส่าห์หาบ้านเช่าดีๆ ให้แกได้ คนเรามันก็ต้องมีดีบ้างสิ จะหล่ออย่างเดียวไม่ได้หรอก หล่ออย่างเดียวแน่เหรอ แล้วที่ลงมาช้านี่ล่ะ มัวทำอะไรกันอยู่ น็อตพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา หยุดเลย พวกแกนี่ คิดอะไรกันอยู่เนี่ย มันไม่มีอะไรนะ เขาก็แค่มากินข้าวเท่านั้น กินข้าวจริงๆเหรอ ไม่ใช่กินของหวานไปก่อนแล้วหรอกนะ จะบ้าเหรอ กลางวันแสกๆ ใครเขามาทำเรื่องพรรค์นั้นกัน ใครว่ากลางวันแสกๆ โพเพต่างหาก ฉัตรพูดพร้อมกับอมยิ้ม หนักยิ่งกว่าน็อตซะอีก ทำเอามิลิน ถึงกับหน้าแดง ทั้งโกรธทั้งอาย บอกว่าอิ่มแล้วไม่กินแล้ว แล้วก็ลุกขึ้นไปดื้อๆ พอเข้ามาในห้อง ก็ใช้สองมือจับแก้มตัวเอง อายจัง ต่อไปจะไม่ใจอ่อนกับหมอนั่นอีกแล้ว ทางณนนท์ที่กลับมาก็อารมณ์ดี สิงหาที่ยกเหล้ามาให้ นั่งลงรินเหล้าให้กับเจ้านาย นายก็ดื่มด้วยสิ ครับเจ้านาย ดูเจ้านายจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ คุณมิลิน เหมาะสมกับเจ้านายมากครับ นายก็คิดอย่างนั้นเหรอ ครับเจ้านาย ถ้าอย่างนั้น นายก็จับตาดูมิลินไว้ อย่าให้ไอ้ธเนศเข้าใกล้มิลินเด็ดขาด ครับเจ้านาย แต่ว่าเรื่องนี้ ให้ฉัตรทำไม่ดีกว่าหรอครับ ไม่ ฉันไม่อยากให้มันอยู่ใกล้มิลิน ตอนนี้ถ้าไม่จำเป็น ทั้งนายและฉัตรก็ห้ามไปที่บ้านของมิลิน ยกเว้นฉันจะสั่ง ทำไมเหรอครับเจ้านาย หรือเจ้านายกลัวว่าคุณมิลินจะรู้ฐานะที่แท้จริงของเจ้านายครับ ใช่ ฉันไม่อยากให้มิลินรู้ตอนนี้ จะดีเหรอครับ ถ้าคุณมิลินมารู้ทีหลัง อาจจะโกรธเจ้านายก็ได้นะครับ ถึงเวลาแล้วฉันจะบอกเขาเอง ตอนนี้ ฉันอยากรู้จักมิลินให้มากกว่านี้ซะก่อน ครับเจ้านาย อะไรที่เกี่ยวกับมิลินณนนท์ทำให้หมด เมื่อไม่มีมิลิน งานสัมภาษณ์นักธุรกิจอย่างณนนท์ก็ถูกยกเลิกไป ทำให้มาริสาเสียหน้าถูกบก.ตำหนิ รวมถึงเงินทุนของครอบครัวที่เธอรับสมอ้างก่อนหน้านี้ ว่าเป็นเธอที่ช่วย โดยสาธรผู้เป็นพ่อตามมาต่อว่าเธอถึงสำนักข่าวทำให้เธอเครียดมาก โชคดีที่ตอนนั้น เธอพาพ่อมาคุยในรถ พ่อที่เธอ เงินทุนอะไรนั่น ฉันไม่รู้เรื่องทั้งนั้น หมายความว่ายังไง ไม่ใช่เธอ ใช่ ฉันจะไปรู้จักใครที่ไหน ที่มีเงินขนาดนั้น ถ้าฉันรู้จัก คงไม่เอาไม้พ่อหรอก นี่แก แค่นี้นะ อย่ามายุ่งกับหนูอีก หนูตัดขาดจากพ่อแล้ว ไม่ได้นะ มาริสา ยังไงก็ไม่ได้ มิลินหนีไปแล้ว แกจะไปอีกคน ฉันไม่ยอม อะไรนะ มันหนีไปแล้ว ใช่ คิดว่ามุกดาโกหกซะอีก เรื่องจริงเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ ถ้าแกตามหาตัวมันเจอ ฉันจะยอมปล่อยแก แล้วหนูจะไปตามหาที่ไหน ยังไงแกก็ต้องหา ถ้าแกอยากตัดขาดกับฉัน ก็ได้ค่ะ แล้วหนูจะติดต่อไป สาธรเครียดมาก ตอนนี้แทบไม่มีอะไรเหลือแล้ว เงินที่ได้มาจากค่าตัวมิลิน ก็ถูกใช้ไปหมดแล้วด้วย แถมตอนนี้ลูกเขยก็ยังมาขอหย่า ตอนนี้พึ่งใครไม่ได้เลย หรือว่าเขาต้องขายลูกอีกคน ใช่ ถ้ามุกดาหย่า เขาก็จะขายมุกดา ทางมิลินมาจัดการเรื่องร้านวันแรก ทั้งตกแต่ง ทั้งซ่อมแซมห้องครัว รู้สึกเหนื่อยมาก เพราะมีเพียงเขากับฉัตรและพ่อครัวของธเนศอีกสองคน ส่วนน็อตนั้นก็ให้อยู่ดูแล เอาอกเอาใจธเนศอยู่หน้าร้าน ถึงจะเหนื่อยไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าคุ้ม น็อตช่วยได้มาก เพราะเขาทุนน้อยต้องพึ่งทุนธเนศ เพื่อจัดซื้อวัตถุดิบ เพื่อทำอาหาร ตอนนี้ก็คงต้องพึ่งธเนศไปก่อน เหนื่อยจัง เหนื่อยก็พักก่อน ไม่เป็นไร ยังมีอีกตั้ง2 วัน มิลิน นี่แกคิดจะขายไอ้น็อตให้กับคุณธเนศเลยเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้า เขามีดวงสมพงษ์กัน ฉันก็สนับสนุน คือว่า จะดีเหรอ ดูไอ้น็อตมันก็ไม่ได้ดูชอบคุณธเนศเลยนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ชอบ ต่อไปมันก็ไม่แน่ ใช่ไหมล่ะ ยิ้มก็ปลอม ท่าทางเอาอกเอาใจก็ปลอม เอาอะไรมารักกัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย คุณธเนศครับ ดื่มน้ำซะหน่อยนะครับ น้ำเย็นๆ ขอบใจนะน็อต เหนื่อยแย่เลย ไม่เหนื่อยหรอกครับ ฉันโชคดีนะเนี่ย ที่เจอคนรัก รักร้านนี้เหมือนกับฉัน ฉันไม่อยากจ้างใคร อยากทำเองทุกอย่าง โอ้โห มีเงินก็จ้างๆไปเถอะ คิดมากทำไม หรือคนรวยเขาคิดกันแบบนี้ ไม่เข้าใจเขาเลยจริงๆ